ครับ อย่าลืมไปกดติดตามนำเด้อ ครัวใจเกินร้อย มีแต่แนวแซ่บแนวนัว มื้อนี้แกงสายบัวให้ทีมงานซดน้ำฮ้อนๆ มันหนองหานบัวมันหลาย บ่าวนนท์ก็เลยแกงสายบัวใส่ปลาทู เกินร้อยอยู่หนองหาน มีใบตองกับดอกพุด หยิบไม้ติดไม้ติดมือมาให้บ่าวนนท์นำเด้อ อยากได้แม่ ข่อยโทรหาเจ้าภาพ เจ้าภาพคือสิจกตาเจ้าของอยู่บ่รับสาย อยากได้ใบตองกับดอกพุดครับ มาเฮ็ดขันหมากเบง เพื่อที่สิใส่คายอ้อนะครับ แม่นเจ้าภาพบ่เนาะ เบิ่งร้าน โรงเรียนก็เปิดแล้วเด้ เด็กน้อยก็แตกสวดๆ อยู่ เป็นโรงเรียนประถมครับ น่าสิฮอดประมาณ ป.6 นะ สนามส่ำนี้แม่นะครับ ให้เบิ่งสนาม บ่าวนนท์สายบัวบ้านเรา บ้านเราเปล่า บ้านแม่อยู่นคร สายบัวหนองหานครับแม่ เป็นบ่าวนนท์แวะตลาดกุมภวาปี อยู่ใกล้หนองหาน สายบัวเพิ่นหลาย แล้วก็ถืกพร้อม บ่แพง กินกับตำบักหุ่งก็แซ่บ กินกับต้มไส้งัวน้อยก็แซ่บ สำหรับสายบัว เห็นแม่น้องแมนไปเยี่ยมชมยายสวยแม่นครับ เมื่อคืนพระเอกแมนเข้ามาหลังเวที เอากระเช้ามาล่ำลาหัวหน้า เพิ่นสิอวยไปทางหน้ามาทางหลังแล้ว เพิ่นก็เลยมาล่ำลาหัวหน้านะครับ เป็นธรรมเนียมของหมอลองหมอลำ เป็นธรรมเนียมของผู้เดินทางสายหมอลำ ได้อยู่ได้เซา ได้กินได้อยาก ได้เงินคำกำแก้วนำเพิ่น เพิ่นพาหาเงินหาคำ ยามลงก็ต้องลงไป ไปแบบไปลามาไหว้ เพิ่นก็สิได้ฮู้ว่าผู้ใดอยู่ผู้ใดไปเนาะ ก็เป็นธรรมเนียมแม่ บ่ว่าผู้ใดบ่นนไป บ่นนก็ล่ำลา ถ้าผู้ใดไปบ่ล่ำบ่ลา กลับมาเดินทางสายหมอลำ มันสิบ่เจริญไปทางหน้าตั๊ว เขาก็สิเบิ่งแบบ โอ้ย คือบ่ฮู้จักความเนาะ ได้เงินคำกำแก้วหลายก็ย้อนหัวหน้าเนาะ บ่ว่าไปอยู่วงใดครับ หัวหน้าเพิ่นพาหาเงินหาคำก็ได้เงินหลายไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ เลี้ยงผู้บ่าวผู้สาวก็แม่นหัวหน้าวงนะครับ ถ้าบ่มีหัวหน้าวงก็บ่มีงาน สำหรับใจเกินร้อยเดือนนี้เต็มเปี้ย บ่มีมื้อว่าง บ่มีมื้อหม่องสิไปพาผู้สาวไปเที่ยว คิวงานเต็มเปี้ยเลยพี่น้อง พระเอกแมนไปอยู่ไหนคะ ไปเลี้ยงงัวน้อยอยู่บ้านครับ เพิ่นไปพักผ่อนก่อนนะครับ สวัสดีแม่อรไทยนะครับ สวัสดีแม่แหม่มผ่องศรีครับ ฮอดงานโดนแล้วแม่ แม่แหม่มครับ อย่าลืมเฮ็ดบุญกับบ่าวนนท์เด้อ บ้านบ่าวนนท์เฮ็ดบุญกฐินครับ แม่ดาบ้านไร่นำพร้อม แม่อรไทยพร้อม แกงสายบัวใส่ปลาทู บ่าวนนท์เบิ่ง เว้าถึงนี่บ่าวนนท์เบิ่งแม่รัฐแกงเด้ บ่าวนนท์เฮ็ดกับข้าวนี่บ่าวนนท์อาศัยเบิ่งแม่รัฐแล้วก็เบิ่งใน YouTube เนาะ แล้วก็บ่เคยเฮ็ดหลายปานนี้ บัดนี้ข้อยก็เฮ็ดเบิ่ง โอ้ ทีมงานก็ว่าแซ่บแซ่บ ผัดบักถั่วก็เบิด มื้อวานนี้ผู้ใดเบิ่งคลิปข้อยผัดเปรี้ยวหวานหม้อจนสวดเบิด บ่เหลือแม่ กินช้างก็บ่เหลือ กินเสือก็บ่ยั้ง เพิ่นว่า ข้อยจ่มให้ทีมงานอยู่ โอ้ย เลี้ยงบ่ไหวแล้ว ข้อยสิพาเจ้าไปปล่อยปลาซั้นดอก เพิ่นกินดี กินแซ่บ กินนัว ตี 3 ตี 4 ก็ตำบักหุ่งอยู่ เรื่องของบักหุ่งนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณอีแม่เด้อ ขอบคุณผู้เป็นเจ้าภาพ ขอบคุณผู้เป็นเจ้าของปลาร้าแซ่บ ปลาแดกนัว ปลาร้าคู่ครัวหมอลำใจเกินร้อย สำหรับฤดูกาลนี้ เป็นของคุณนายบ้านนานะครับ ปลาร้าแซ่บทั้งเขื่อนอุบลรัตน์ เพิ่นเป็นเจ้าภาพ เป็นสปอนเซอร์ให้ครัวหมอลำใจเกินร้อยครับ สำหรับปลาร้าคุณนายบ้านนา พี่น้องอยากได้สินค้าและผลิตภัณฑ์หรือเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ 127 127 ตำบลบ้านดงครับ อำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่นครับ 095494978585 บ่าวนนท์จำบ่ผิดนะครับ โทรไปยามเบิ่งนะครับ บอกว่ามาจากบ่าวนนท์หรือมาจากครัวใจเกินร้อยก็ได้ เพิ่นสิลดให้นะครับ แซ่บแซ่บแม่ แซ่บอีหลี ปลาร้าเพิ่นเข้มข้นนะครับ อนุโมทนาบุญกับเอื้อยนงเยาว์ครับ ออกกรุงเทพอ่อนนุช เพิ่นร่วมบุญเจ้าภาพกฐิน เจ้าภาพหล่อพระ เจ้าภาพโรงทานนำบ่าวนนท์ สาธุเอื้อยนำเด้อ ให้เจ้าค้าขายร่ำรวยไปทางหน้ามาทางหลัง มีแต่คนซอยเหลือตลอดสอดสุดทาง เดินทางไปหม่องใดก็ให้เจ้าพบแต่คนใจดีใจงามเด้อเอื้อยเอ้ย สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองตลอดปีตลอดไป มีแล้วก็ให้เจ้ามีหลายกว่าเก่า จกไปทางหน้ามาทางหลังก็ให้เงินคำกำแก้วไหลคือคลองน้ำไหล มีใช้อย่าได้ขาดสายเด้อเอื้อย สาธุครับ เอื้อยนงเยาว์นี่ซัพพอร์ตตลอด บ่สิเป็นค่ากาแฟ ค่าอยู่ค่ากิน เฮ็ดบุญเฮ็ดทาน จั่งแม่นเพิ่นร่ำเพิ่นรวยอีหลีพี่น้อง ผู้ใดบ่ขี้ถี่บ่ตระหนี่นี่ ผู้นั้นสิเป็นคนมั่งมีนะครับ จักหน่อยนะครับ บ่าวนนท์เฮ็ดกับข้าวให้คอนวอย มื้อนี้มีกับข้าวให้คอนวอยพร้อม หลายมื้อแล้วว่าสิต้มไส้งัวน้อยให้คอนวอย เพราะว่าเพิ่นตากฝนตั้งแต่มื้ออยู่หนองบัวนะครับ รับปากเพิ่นไว้ มื้อนี้ก็เลยเฮ็ดกับข้าวตอนเที่ยงให้เพิ่นแซ่บๆ ยามมื้อเช้าก็ลางมื้อก็มีทอดไก่แหน่ ทอดปลาทู ทอดปลาอีฮื้อ ปลาหยังก็เขาเอิ้นปลาอิหยัง บ้านบ่าวนนท์เอิ้นปลาเกลือแหม เป็นปลาตากแดด เป็นปลาช่อนทะเลน่ะแหมครับ บ่าวนนท์ก็ทอดใส่ห่อใส่ห่อข้าวให้เขาอยู่ ก็เหลือโตนเขา คอนวอยเฮ็ดงานหนัก จกเด้อ จกเด้อ ผู้ใดสิอยากเฮ็ดบุญ แม่สำลีครับ เฮ็ดบุญกับบ่าวนนท์ไป สนามคือเขียวดีแท้แม่ สนามฟุตบอลโรงเรียนครับ มื้อนี้บ่เจ็บดาก สินั่งฟ้อนก็บ่เจ็บดาก สิยืนฟ้อนก็บ่เจ็บดาก เพราะว่าสนามมื้อนี้เป็นสนามโรงเรียน แต่ดินมันยุบแม่ๆ เบิ่งนี่ ฝนมันจังหาเซาเนาะ ฝนเดือน 11 โอ ปลาขี้โก แม่นครับแม่ ปลาขี้โก ช่วงสมัยที่ไปลำอยู่กรุงเทพฯนี่สิได้จากแม่ต้อย แม่ต้อยบางพลี ลาวสิเอาไปฝากเป็นลังสองลังนะครับ มื้อนี้บ่าวนนท์ก็เลยอัดลงของกันแล้วนะ เฮ็ดแล้ว สับบักหุ่งแล้วแม่ รอบแรกคือถุงหนึ่งก่อน มื้อหนึ่งใส่บักหุ่ง 20 โล มีบักหุ่งเอามาฝากนำเด้อแม่ บักหุ่งบักนาวนะครับ เอามากินมาทาน ผู้ใดอยู่ ม.อุดรนะครับ มื้ออยู่หนองบัวลำภู มื้ออยู่ เขาอยู่บ้านเนี่ย เขาเอาบักนาวมาฝาก บ้านหยัง อำเภอหยังก็ โนนสังเนาะ โนนสัง หนองบัวลำภู อีแม่มาจากหนองวัวซอ เพิ่นเอาหวดบักใหญ่นะครับ เอามาให้ แล้วก็บักนาวพร้อมสามถุง โอ้ย หาบมาข่อยก็ถึงเหลือตนเพิ่น จังแม่นดีหลาย ให้เจ้าเหลือกินเหลือใช้ เจ้าเบิ่งไลฟ์สดอยู่ ให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงเด้อแม่ สวัสดีแม่โฉมยงครับ